บัดนี้คณะสงฆ์จะได้ยกเธอทั้งสามขึ้นสู่อุปสมบทกรรม เพื่อเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ชื่อของเธอทั้งสามเป็นภาษาไทยใช้สวดกรรมวาจาไม่ได้ จะตั้งชื่อให้ใหม่ดังนี้ สามเณรสมศรีใช่ไหม มานั่งใหม่ สมศรี อาทร ไพฑูรย์ ถูกต้องนะ สมศรี อาทร ไพฑูรย์ สามเณรสมศรีตั้งชื่อให้ใหม่ว่าสันติคุโณ
อามะ ภันเต
สามเณรอาทรตั้งชื่อให้ใหม่ว่าญาณธโร
อามะ ภันเต
ส่วนสามเณรไพฑูรย์ตั้งชื่อให้ใหม่ว่าชยสิริ
อามะ ภันเต
เมื่อพระกรรมวาจาหรือผู้สวดสวดถามว่า กินนาโมสิ เธอชื่อว่าอะไร สามเณรสมศรีให้ตอบว่า อะหัง ภันเต สันติคุโณ นามะ สามเณรอาทรให้ตอบว่า อะหัง ภันเต ญาณธโร นามะ ส่วนสามเณรไพฑูรย์ให้ตอบว่า อะหัง ภันเต ชยสิริ นามะ ส่วนพระอุปัชฌาย์ก็คือฉันซึ่งมีฉายาว่าปัญญาสิริ เมื่อพระกรรมวาจาหรือผู้สวดสวดถามว่า โก นามะ เต อุปัชฌาโย พระอุปัชฌาย์ของเธอชื่อว่าอะไร เธอทั้งสามก็จงตอบพร้อมกันว่า อุปัชฌาโย เม ภันเต อายสมา ปัญญาสิริ นามะ ต่อจากนี้ไปจะได้บอกสัมภาระบริขารเพื่อจำไว้ใช้ในจิตอธิษฐาน เพื่อให้รู้ว่าอันนี้บาตร อันนี้ผ้าสังฆาฏิ อันนี้ผ้าห่ม อันนี้ผ้านุ่ง ต่อไปจะได้บอกเป็นภาษาบาลี นั่งคุกเข่าขึ้น ขยับเข้ามาในระดับนี้นะ ขยับมาอีก ก้มหัวลงนิด ก้มหัวลงนิด ไม่ใช่ต้องขึ้นอีก ขยับขึ้นอีก หัว
เงยขึ้นอีก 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 เอามือขึ้น เอามือมา
เอาขึ้นอีก นั่นละ ก้มหัวลงนิด ปัตตามานุปจังคหะเปตโพ จังคหะเปตวา ปัตตาจีวรัง อาจิกิตาพันติ อิทัง อุปสัมปทายะ ปริวัจจิตัง ภะคะวะตา วุตตัง ตันทานิ มะยา โว ปุจฉาเยนะ สัตถา